ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ องค์พระตรีมูรติ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี
มาใส่ขาแล้วเหรอ หนูไม่ได้ใส่ขาไม่ได้อ่ะ
และเหล่าเทวดา
มันสั้น
ผู้ทรงฤทธิ์
มันสั่นใช่
ซึ่งสถิต
ไม่พี่เมื่อยอ่ะ อุ้ยเมื่อย
อารักขาพร้อมทีมดารานักแสดง จะกระทำพิธี บวงสรวง เปิดกล้องซีรีส์เรื่อง 609 Bedtime Story ณ ที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บูชาสักการะ ด้วยโภชนียาหาร อันปานีต ทั้งหลายเหล่านี้
ถึงยังกับใส่ถุงน่องเลย ผู้หลักไป
สิภาตเต จันตริเควิมาเน ทีเป รัตเท จะคาเม ตรุวนาหคเนเคหะวัตุมหิเคเต โรงทานอันนี้เป็นรายได้ของทางทีมงานทั้งนั้นนะครับช่วยกันโปรยให้หมด ใครจะออกมาโปรยก็มาโปรย ผมไม่ได้
นิยายนะคะอ่านนิยายแล้วก็รู้สึกชอบมากแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจเพราะมันเป็นโลกคู่ขนานก็เลยไปเสนอทาง WeTV ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็พอได้ยินพี่กอล์ฟเล่าเรื่องนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับโลกคู่ขนานความแฟนตาซีอะค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับวายในประเทศไทยในตอนนี้นะคะ แล้วเราก็คิดว่าในการปลุกตลาดในปีนี้ค่ะ เราต้องการสิ่งที่ใหม่ๆให้กับแฟนๆ แล้วยิ่งได้ทางนักแสดงที่แบบมากฝีมือเนี่ยมา เราก็ค่อนข้างจะแบบเซอร์ไพรส์ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบทั้งทีมงานแล้วก็ทางนักแสดงแบบไว้ใจให้กับ WeTV แล้วก็ยอมร่วมงานกับเรานะคะ
ตัวพี่ก๊อฟเองที่หยิบเรื่องนี้มาด้วยความชอบส่วนตัวเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบส่วนตัวเลยค่ะคืออ่านแล้วแบบว่าอ่านแล้วอินมากค่ะรู้สึกว่ามันเป็น
รู้สึกว่าตัวเองเป็น
พื้น <laughs> รู้สึกมันเป็นพื้นที่ทางจินตนาการของเรารู้สึกว่า นอกจากมันมีความแฟนตาซีมีความลุ้นระทึกมีความรักโรแมนติกแล้วสิ่งที่สำคัญรู้สึกว่ามันให้แง่คิดอะไรกับคนดูนะมันสิ่งที่มันเห็นมัน ทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมีทางเลือกการที่เราจะเลือกทางใดทางหนึ่งมันมักจะมีผลกระทบทางใดทางหนึ่งกับอีกสิ่งที่เราไม่ได้เลือกเสมอเรารู้สึกว่ามันมีสิ่งเหล่านี้มันก็เลยเป็นนิยายที่น่าสนใจแล้วก็น่าทำเป็นซีรีส์เพราะว่าถ้าทำเป็นภาพเนี่ยมันน่าจะได้ภาพที่ตื่นตาตื่นใจสวยงามด้วยทำไมต้องประกาศที่หลังใช่ไหมคะเราก็ต้องการให้ทุกคนแบบว่าสนใจเนาะ
<laughs> แล้วได้ผลใช่ไหมได้ผล
มันก็ได้ผลนะ <laughs> ก็คือเรารู้สึกว่า ซีรีส์วายปีนี้มันเยอะมากใช่ไหมคะแล้วในการที่เราจะทำซีรีส์วายเรื่องแรกเนี่ย แน่นอนความน่าสนใจของเรื่องแล้วเนี่ยก็ต้องมีความน่าสนใจของนักแสดงและกิมมิคในการที่เราจะทำยังไงให้คนสนใจโปรเจกต์เรานะซึ่งแน่นอนกิมมิคหนึ่งตรงนี้เราติดต่อโอมฟลุกเรียบร้อยแต่เรารู้สึกว่าถ้าประกาศเลยเนี่ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งใจเก็บเอาไว้นะครับเป็นก๊อกก๊อก เพื่อจะได้มีลำดับในการโปรโมทให้มีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
แล้วที่บอกว่าตัวแสดงเนี่ยค่ะต้องการแบบว่าคนที่แบบมีประสบการณ์มากอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเลือกเป็นน้องฟลุ๊กกับน้องโอมอะคะ
คือเรื่องนี้ คือเรื่องนี้นะครับ
พี่โอครับ มาเลย
<laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของโลกคู่ขนานนักแสดงต้องเล่น2โลกแล้วก็ทั้ง2โลกเนี่ยมี character ที่แตกต่างกันดังนั้นนักแสดงที่ต้องเล่นเนี่ยครับต้องเป็นนักแสดงที่เก่งมากแล้วเราก็รู้สึกว่าในบรรดาคู่วายต่างๆนานาจริงๆเราสนใจร่วมงานหลายคู่แต่ว่าคู่น้องอมน้องฟุกเนี่ยเราแอบจับตามองกับพี่ก๊อฟมานานแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วเราอยากเห็นน้อง ไบรท์หรือว่าฉายแสงเนี่ยครับมั่มดิวเป็นความรักที่สวยงามมากดังนั้นฉาก love scene ก็จะไม่ทำออกมาเป็นเชิงอนาจารแต่ว่าจะออกมาเป็นงาน art แล้วก็แสดงถึงความรัก
สวยๆสวยๆรักๆค่ะ
แง้มได้ไหมว่าเป็น love scene ใน way ไหนครับ
ก็ชื่อเรื่อง Bedtime Story นะคะ ก็อยู่บนเตียงแน่ๆค่ะ
ก็คือไม่มีศูนย์เลยใช่ไหมเหลือแต่6กับ9หรอ ตัดสูตรออกเลย
แรงมาก ต้องจินตนาการเอาเองนะคะ
โอมฟุกลูก
มาอมกับฟุก
ในแง่ที่แบบอยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับเหมือนที่พี่ๆทุกคนเขา ตั้งใจกันทำงานครับผม
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับ WeTV แล้วก็ ออดิ ด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอย่างที่บอกว่าเป็นโลกคู่ขนานที่แบบท้าทายบทของพวกเราไม่ว่าจะเป็นแบบทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อยากน่าติดตามน่าติดตาม
บทของโอมเป็นยังไงบ้างคะ
บทของผมจะรับบทเป็นมั่มครับมั่มก็จะเป็นเรียกว่าไกล character หน่อยจะเป็นหนุ่มเพลย์บอยที่แบบว่ามีความ bad หน่อยมีความแบบว่าเอ้ยไม่เอาไหนเป็นคนที่ไม่เอาไหน
เราเลยใช่ไหม
ต้องให้เป็นคนตอบแล้วแหละครับ ครับก็จะมีความแบบว่ามีความหนุ่ม bad boy หน่อยอะไรครับผม
ส่วนของฟุกในเรื่องนี้ก็จะรับบท อันนี้ก็คือจะแตกต่างจากทุกเรื่องเพราะว่าในเรื่องนี้จะเป็นแบบหนุ่มวัยทำงานแล้ว แล้วก็ของฟุกเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องแบบ2โลกดังนั้นเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกเมื่อกี้ครับว่า character มันจะต้องมีแบบ2แบบคือโลกคู่ขนานกับโลกแห่งความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็คือการบ้านอย่างหนึ่งของฟุกแล้วก็นักแสดงทุกๆคนด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่ฟุกคนเดียวคือทุกๆคนก็คือต้องเล่นเป็น2 character เหมือนกันทั้งกลุ่มเพื่อนแล้วก็ทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยครับ
อย่างของฟุกอะค่ะที่พี่ก๊อฟบอกว่าแบบมั่นใจในตัวฟุกมากเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาอันนี้คือรู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีใจครับขอบคุณพี่ก๊อฟที่ไว้วางใจครับผมก็จะพยายามไม่ทำให้ผิดหวังครับผมก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ครับ
อ๋อรับบทเป็นพี่วีครับน่าจะแก่สุดในเรื่อง <laughs> ใช่แล้วก็เป็นผู้จัดการร้านเหล้าครับ <laughs> ใช่ ซึ่งดีเลย
แสดงว่าต้อง dark มากเลยใช่ไหมครับ
ก็ เป็นตัวแทนของสมรสเท่าเทียมแล้วกันครับ เรื่องนี้ก็ตั้งใจอยากจะมาจอยกับ WeTV แล้วก็กับคุโยแล้วก็พี่กอบด้วยก็ อยากจะเป็นตัวแทนสื่อสารในเรื่องของสมรสเท่าเทียมให้ได้เคลียร์มากขึ้นครับแล้วก็เป็นตัวแทน LGBT ที่ บทนี้ไม่มีในนวนิยายนะครับก็นวนิยายรู้สึกจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับใช่ตอนนี้ก็คือเขียนขึ้นใหม่ เป็นมุมมองของความรักในเพศที่3ด้วยครับยังไงก็ฝากให้ติดตามด้วยครับ
น้องๆครับ ได้ครับก็เคนเรื่องนี้เป็นรับบทเป็นอั๋นครับ ก็จะเป็นคนแบบว่า bad bad หน่อยครับก็ค่อนข้างจะพลิกบทบาทจากที่เรื่องก่อนหน้าไปครับก็ เรียกได้ว่ารับบทเป็น ลูกคนรวยแล้ว <laughs> แต่ถ้าไม่ทำตัวแย่หน่อยก็แต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ร้ายแบบว่าร้ายจ๋าขนาดนั้นครับมันก็จะมีเหตุผลที่เขาร้ายเหตุผลที่เขากระทำความแบบ action ต่างๆที่อาจจะดูไม่ดีแต่ว่าลึกๆเขามี background ของเขาอะไรประมาณนั้นครับ
ในเรื่องรับบทเป็นโจอี้ครับโจอี้เป็นคนที่แบบว่า เป็นกาวใจของเพื่อนคือถ้ามีแฟนมีเพื่อนถ้าต้องเลือกก็อาจจะต้องเลือกเพื่อนก่อนคือเป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากๆอยากให้เพื่อนๆแบบดีกันอะไรอย่างนี้ครับ ก็เป็นถือว่าเป็น character ที่ตรงกับตัวเราอยู่
ครับก็ผม
เอาสาวๆก่อนเหรอ
อะตอมนะครับก็จะรับเป็นบทปิงนะครับเป็น
แล้วก็มิมี่ค่ะรับบทเป็นนุ๊กค่ะ
เป็นลูกน้องของพี่มัมแล้วก็เจ้าของร้าน นี่
ก็คือท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดก็มาผ่อนคลายที่พวกเราแล้วกันค่ะ
ครับ
รับบทเป็นมิ้นท์ค่ะเป็นน้องสาวของพี่มั่มนะคะแล้วก็เป็นแฟนของพี่ดิวด้วยค่ะก็จะมีความ ต้องแย่งชิงกันนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่ชายก็รักแต่ว่าแฟนก็รักเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะก็เรื่องนี้พี่ก๊อฟบอกว่าอยากให้ผู้หญิงเนี่ยมามีบทบาทในซีรีส์วายมากยิ่งขึ้นก็ยินดีมากๆเลยค่ะอยากจะสนับสนุนเรื่องนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโปเต้นะครับก็รับบทเป็นเกมครับเป็นเพื่อนสนิทของมั่มครับผมก็ จบที่คณะเดียวกันแล้วก็สนิทกันมากๆไปไหนไปด้วยกันตลอดครับมีเรื่องก็มั่มจะคอยช่วยเหลือตลอดเลยครับผมขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมทอมนะครับรับบทเป็นพี่ต้นนะครับเป็นหัวหน้าเชฟที่ผับของมั่มนะครับแล้วก็จะเป็นที่ปรึกษานะครับในหลาย ๆ เรื่องครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคำปรึกษาจากพี่ต้นเนี่ยจะเป็นยังไงจะส่งผลยังไงกับเรื่องบ้างนะครับขอบคุณครับ
609 Bedtime Story ด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเข้มข้นแน่นอนนะครับจากนวนิยายจากแฟนๆนะครับผมก็
ครับก็ฝากด้วยครับเพราะว่าทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจกันทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจ ทำการแสดงให้ออกมาให้ดีที่สุดครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ609 Bedtime Story ครับ
เราเจอกันครับ
ครับ
ของวงรวมก็จะองค์ก่อน
เดี๋ยวถ่ายรวมนักแสดงรูปหนึ่งก่อนค่ะถ่ายรวมเลย
เดี๋ยวอินเสิร์ตเสร็จแล้วก็
ไม่เป็นไรหล่น
เองมาข้างได้นะซ้อนไหล่กันได้เลย